ใครเคยเป็นบ้าง หมุนเงินไม่ทัน สิ้นเดือนทีไรเนี่ยเหมือนลงแข่งวิ่งหนีหนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งไปหาเจ๊ดอกโหดหลังตลาดนะ วันนี้เรามีทางออก รวมมาให้เราด้วย 9 แอปกู้เงินถูกกฎหมาย ปี 2568 ใช้ได้จริง ไม่โดนหลอก
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปธนาคารให้วุ่นวาย แอปกู้เงินกดปุ๊บสมัครปั๊บได้เงินปิ๊บเหมาะสำหรับเคลียร์ค่าโรงพยาบาล ดับไฟหนี้จุกจิก หรือแม้แต่ซื้อของใช้จำเป็น รีวิว 9 แอปกู้เงินถูกกฎหมายปี 2568 เริ่มกันที่เงินเทอร์โบนะ ไม่ต้องค้ำก็ได้ ดอกเบี้ยก็ต่ำเริ่มต้นก็ 0.68% ต่อเดือน ตามมาด้วยเงินติดล้อ มีรถก็มีเงิน รถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์รถบรรทุกเอามาค้ำได้ ต่อด้วย Pay Plus คือยืมเงินก็ได้นะ ผ่อนของก็ได้แค่มีบัตรประชาชน ตามมาด้วย True Money Wallet ใช้ก่อนจ่ายทีหลัง จ่ายเต็มก็ไม่ได้เสียดอก หรือจะเป็น Line BK ใช้ก็แค่ statement สมัครง่าย ไม่ต้องมีเอกสารเยอะ อาจจะเป็น Money Thunder ก็ได้นะ จากเครือไทยพาณิชย์ สมัครได้ทุกวันไม่มีวันหยุดเลย มาต่อกันด้วย Money Hub เอกสารไม่เยอะอนุมัติไวลูกค้าชอบมาก หรือจะเป็น Finnix ก็ได้นะ สายอาชีพอิสระเนี่ยยิ้มได้เลย ได้เงินเร็วใน 5 นาที และสุดท้ายเนี่ยรีฟินก็ได้ คือเหมือนจะมีโค้ดส่วนตัวเอาไว้นั่นแหละ เปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าดอกเบี้ยที่ไหนมันถูกสุด บอกเลยว่าแต่ละแอปที่ว่ามาเนี่ยมันก็เหมือนแฟนเก่านะ กดง่ายแต่ต้องเลือกให้ดี เดี๋ยวจะเจ็บ และแต่ละแอปที่ว่ามาเนี่ยก็สมัครง่ายนะ ไม่ต้องไปธนาคาร บางแอปไม่ต้องใช้คนค้ำได้เงินไวภายในไม่กี่นาที คุณสามารถเลือกผ่อนชำระได้เองนะ เลือกตามรายได้ของคุณนั่นแหละเพียงแต่ว่าบางแอปดอกเบี้ยอาจจะสูงนะ ถ้าเกิดว่าคุณผ่อนไม่ตรง แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้อ่านเงื่อนไขดีๆเนี่ยอาจจะเจอค่าธรรมเนียมแฝงได้ และระวังนะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้เนี่ยแล้วกู้หลาย ๆ แอปรวมๆกันเป็นหนี้บานเหมือนกันนะ แอปกู้เงินบอกแล้ว ทีนี้จะบอกนะ ว่าจะกู้ยังไงให้ผ่านเนี่ยมันมีเคล็ดลับอยู่เพียงแค่ 4 ข้อ ข้อแรกเตรียมเอกสารให้ครบ บัตรประชาชนสลิปเงินเดือน statement ข้อต่อมารายได้ชัดเจน อาชีพอิสระเนี่ยให้ใช้ statement นะ หรือว่ารายได้เนี่ยโอนเข้าบัญชี ต่อมาอย่ากู้หลายเจ้าในวันเดียวนะ ระบบเนี่ยเขาเช็คหมด และข้อสุดท้ายเช็คเครดิตตัวเองก่อนกู้ คือใช้แอป My Credit หรือว่าสอบถามข้อมูลจากเครดิตบูโรก็ได้ เอาเป็นว่าถ้าคุณเนี่ยส่งใบสมัครเหมือนจากใบปลิว ระบบจะมองว่าคุณเนี่ยร้อนเงินหนักมาก คนที่ติดบูโรไม่ใช่จบชีวิตนะ มีหลายแอปในที่นี้เนี่ยที่พิจารณาจากรายได้ปัจจุบัน เช่น Line BK Finnix หรือว่า Money Thunder เพียงแต่คุณจะต้องเตรียมตัวซะก่อนนะ โดยการเคลียร์หนี้เดิมเนี่ยถ้าเป็นไปได้ โดยการยื่นข้อมูลให้ครบและจริงใจ และโดยการใช้รีฟินเนี่ยเปรียบเทียบดอกเบี้ย ช่วยเลือกให้มันเหมาะกับคุณมากที่สุด กู้ได้นะ แต่ต้องรู้ทัน เลือกแอปที่ถูกกฎหมาย อ่านเงื่อนไขให้ละเอียด แล้วก็อย่าลืมกู้มาแล้วเนี่ยต้องจ่ายให้ตรงด้วย ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากรู้ว่าแอปไหนเหมาะกับตัวเอง ลองคอมเมนต์อยากกู้ไว้ด้านล่างเลยนะ เดี๋ยวจะมาดูให้
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ